Huawei Nova 8i นะคะ จัดหนักจัดเต็มด้วยกล้อง สี่ เลนส์ความละเอียดสูงสุดถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล และมาพร้อมกับระบบชาร์จไวนะ ชาร์จเร็วชาร์จไวแค่ สามสิบแปด นาทีเท่านั้นเอง ขอแอบบอกอีกนิดนึงว่าหน้าจอเนี่ยเขาจัดมาให้แบบเต็มที่สุดๆเลยค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนั้น ไปดูกันเลย smartphone รุ่นใหม่จาก huawei มาพร้อมกับเทคโนโลยีกล้องสุดล้ำนะคะ ทำให้คุณเนี่ยสามารถถ่ายภาพได้สวยคมชัดด้วยกล้องหลังมากถึง สี่ เลนส์ พร้อมกับโหมด Super Night ถ่ายภาพกลางคืนได้อย่างไม่มีที่ติเลยค่ะ Huawei Nova 8i ตัวนี้นะ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ให้ใช้งานได้อย่างไม่มีสะดุด กับแบตเตอรี่ที่ให้มามากถึง สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับ Huawei Super Charge หกสิบหก วัตต์ ทำให้คุณเนี่ยสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้เต็มภายในระยะเวลาแค่ สามสิบแปด นาทีเท่านั้นเอง อีกทั้งหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะ ความละเอียดระดับ Full เอช ดี พัทไปเลยค่ะ เต็มอิ่มทุกความบันเทิงอย่างแน่นอนสำหรับดีไซน์ของตัวเครื่องนะคะ เรามาพูดถึงเรื่องสีกันก่อนเลย เขามีออกมาให้เลือกถึง สอง สีด้วยกันนะคะ ก็คือสี Moonlight Silver และก็สี Starry Black สี Starry Black ก็คือนี่เลยนะคะ ที่มายถืออยู่ตรงนี้เลยนะคะ จะเห็นได้เลยว่าเนี่ยเครื่องสวยงามมากๆ มีความขึ้นเงาเห็นไหม แต่ก็จะมีข้อเสียอยู่นิดนึง ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบใส่เคสเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะเกิดรอยนิ้วมือได้ง่ายอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาหลักหรอกเนาะ เพราะว่าเกือบทุกคนเนี่ยแหละก็มักจะใส่เคสกันค่ะ ดีไซน์ของตัวกล้องนะคะ มีมาให้ทั้งหมด สี่ เลนส์นะ ได้แก่กล้องหลักนะคะ แล้วก็กล้อง Ultra Wide Angle กล้องไมโคร และกล้อง Depth ค่ะ มาพูดถึงดีไซน์ด้านข้างของตัวเครื่องกันบ้างนะคะ เริ่มจากด้านนี้เลย จะเห็นได้ว่าฝั่งนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้แบบไม่มีปุ่มเลยนะ เป็นเรียบไปแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะจับได้ง่ายมากๆเลย มาที่ฝั่งนี้นะคะ จะมีปุ่ม power อยู่ตรงนี้ ซึ่งปุ่มนี้เนี่ยเราสามารถปลดล็อกเครื่องด้วยลายนิ้วมือได้ค่ะ อันนี้คือสะดวกมากๆเลยนะ และปุ่มนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มในส่วนของการเพิ่มลดเสียงค่ะ มาที่ด้านล่างต่อนะคะ ด้านล่างของตัวเครื่องจะมีลำโพงอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นช่องสำหรับเสียบสายชาร์จที่เป็นแบบ Type C นะคะ และถัดมาเนี่ยจะเป็นส่วนของช่องใส่ซิมค่ะ สามารถใส่ได้มากถึง สอง ซิมนะ เป็นแบบนาโนซิมค่ะ และด้านบนนะคะ ก็จะมีส่วนของลำโพงอีกเช่นกัน รวมถึงช่องสำหรับเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลค่ะ น้ำหนักของตัวเครื่องนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมค่ะ และหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ Huawei Edgeless Display ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะ เรียกได้ว่าใหญ่เต็มตาสะใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็อ่ะถ้าสังเกตจากตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ากล้องหน้านะจะอยู่ที่ประมาณมุมซ้ายบนของหน้าจอนะคะ ซึ่งกล้องหน้าเนี่ยเขาให้มาถึง สิบหก ล้านพิกเซลเลยค่ะ และ Huawei Nova 8i ตัวนี้นะคะ เขาให้อัตรา Touch Sampling Rate มาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์เลย ถ้าเกิดใครเป็นสาย gaming เนี่ยต้องถูกใจอย่างแน่นอน เพราะมันทำให้เราเนี่ยเล่นเกมได้แบบไหลลื่นสุดๆไปเลยนะ แล้วก็ยังมีโหมด Do Not Disturb นะคะ ทำให้คุณเนี่ยสามารถเล่นเกมได้แบบไม่มีสะดุด ไม่มีข้อความหรือว่าสายเรียกเข้าเนี่ยมารบกวนอย่างแน่นอนค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ เขามีโหมด Eye Comfort ที่จะช่วยตัดแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อสายตาของเราเนี่ยได้มากกว่ารุ่นก่อนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ อ่าแล้วก็ดีไซน์ด้านหลังของตัวเครื่องนะ เขาจะมาเป็นฝาโค้งมนแบบ ซี ดี ค่ะ ทำให้คุณเนี่ยสามารถจับได้ถนัดมือแบบสุดๆเลยนะ แล้วก็ให้สัมผัสที่เรียบลื่นด้วยค่ะ สำหรับชิปเซตที่ให้มานะคะ เป็น Qualcomm Snapdragon หกหกสอง ค่ะ ตัวแรมนั้นให้มาถึง แปด กิกะไบต์เลย แล้วก็รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ค่ะ อ่า ระบบปฏิบัติการที่ให้มานะคะ เป็น อี เอ็ม ยู ไอ สิบเอ็ด นะ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งรองรับระบบชาร์จไวด้วยนะ Huawei Super Charge หกสิบหก วัตต์นั่นเองนะคะ คุณจะสามารถชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยให้เต็มได้ภายใน สามสิบแปด นาทีเท่านั้นเอง แล้วก็ยังประหยัดพลังงานสุดๆ เพราะเขาทำงานร่วมกับอัลกอริทึม เอ ไอ นะ ทำให้คุณเนี่ยสามารถใช้งานไม่ว่าจะดูหนังเล่นเกมดูซีรีส์ได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ หรือจะเปิดหลายๆแอปพร้อมกันเนี่ยก็ใช้งานได้แบบไม่มีสะดุดเลยค่ะ Huawei Nova 8i ตัวนี้นะคะ กล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาถึง สิบหก ล้านพิกเซลเลย เป็นกล้องแบบ in display นะคะ ยังไม่พอนะ มีนวัตกรรม เอ ไอ Beauty ค่ะทุกคน สาวๆเนี่ยสามารถเซลฟี่แบบมั่นใจได้เลยว่าเราจะได้รูปที่ดูสวยละมุนเป็นธรรมชาติแบบสุดๆค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เขายังมีไฟแฟลชมาให้ในตัวด้วยนะ ที่กล้องหน้าเนี่ยสามารถเปิดใช้งานแบบอัตโนมัติได้เลย เพราะฉะนั้นหมดกังวลในเรื่องการแบบถ่ายเซลฟี่ในที่แสงน้อยค่ะ ตอบโจทย์แบบสุดๆไปเลย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกล้องด้านหลังกันบ้างเนาะ เริ่มจากกล้องหลักกันก่อนเลยค่ะ กล้องหลักเนี่ยเขาให้ความละเอียดมาที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลเลยนะ ทำให้เราเนี่ยสามารถมั่นใจได้เลยนะคะว่าถ้าเราไปถ่ายรูปกับเพื่อนกับครอบครัวเนี่ยสามารถเก็บได้ทุกโมเมนต์ทุกรายละเอียดเหมือนกับว่าเราเนี่ยอยู่ในช่วงเวลานั้นจริงๆเลยค่ะ มาพูดถึงกล้อง Ultra Wide Angle กันต่อนะคะ เป็นกล้องที่ให้ความละเอียดมาถึง แปด ล้านพิกเซลเลยนะ สามารถถ่ายได้กว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาค่ะ ถ้าเกิดใครนะเป็นสายที่ชอบถ่ายวิว ถ่ายภาพตึกสูง อยากให้ภาพเนี่ยเห็นกว้างๆ หรือจะถ่ายภาพหมู่กับเพื่อนเยอะๆเนี่ย ก็สามารถถ่ายได้จบในช็อตเดียวเลยค่ะ กล้อง macro นะคะ เขาให้ความละเอียดมาที่ สอง ล้านพิกเซลค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะอยากจะถ่ายภาพสิ่งของแบบใกล้ๆชัดๆนะ กล้อง macro ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะ เขาถ่ายได้ใกล้ถึง สี่ เซนติเมตรเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะก็เป็นกล้อง Depth นะคะ ตัวนี้เนี่ยให้ความละเอียดมาที่ สอง ล้านพิกเซลค่ะ เป็นกล้องที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอนั่นเอง ใครที่ชอบแบบถ่าย portrait เนาะอยากให้ตัวเองเนี่ยโดดเด่นออกมาจากภาพพื้นหลังเนาะแบบตัวเราชัดพื้นหลังละลายเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ มาพูดถึงการทำงานในโหมดของ Super Night กันบ้างดีกว่าค่ะ โหมดนี้นะคะเราสามารถเปิดความเร็วของชัตเตอร์เนี่ยได้นานถึง หก วินาทีเลยนะ และยังมี Multi Frame Noise Reduction นะคะทำให้ลด Noise ที่จะเกิดในภาพของเราเนี่ยให้น้อยลงได้อีกด้วยทำให้ Huawei Nova 8i ของเราเนี่ยสามารถถ่ายภาพในเวลากลางคืนเนี่ยได้อย่างสวยไม่มีที่ติแม้ในที่แสงน้อยเลยค่ะ Huawei Nova 8i ตัวนี้เนี่ยรองรับการถ่ายวิดีโอแบบ Full เอช ดี ค่ะ หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ สามสิบ เฟรมนะ แล้วก็ยังรองรับการถ่ายแบบ Time Lapse อีกด้วย ซึ่งสามารถถ่ายได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย ถ้าเกิดใครเป็นสายที่ชอบถ่ายแบบการจราจรบนท้องถนนหรือการเคลื่อนตัวของก้อนเมฆเนี่ย แล้วตั้งกล้องถ่ายเอาไว้เป็นระยะเวลานานๆนะคะ อยากจะย่อให้เหลือวิดีโอสั้นๆเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถทำได้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับสาย เอนเตอร์เทนเมนต์ นะคะ ที่ชอบดูหนังดูซีรีส์ดู Netflix บนมือถือเนี่ย เรียกได้ว่าตอบโจทย์สุดๆ เพราะว่าหน้าจอที่ให้มาเขาใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วขอบเนี่ยก็บางแบบสุดๆเลยนะ
나비라는 그거 아니고 한 나비만을 위해 피는 꽃은 없다는 걸.
เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมา test ลองเล่นเกมกันค่ะ ด้วยความที่เขาเคลมเอาไว้ว่ามี Touch Sampling Rate ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์นะ ทำให้เราเนี่ยเล่น พับจี ได้แบบไม่มีสะดุดเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับ Huawei Nova 8i เครื่องนี้นะ จากที่มายได้ลองสัมผัสเองนะคะ มายว่าเขาเนี่ยดีไซน์สวยเลยนะ แล้วก็ให้หน้าจอมาค่อนข้างใหญ่มากๆเลยด้วย รวมถึงสิ่งที่มายชอบที่สุดนะคะ คือชาร์จไวมากๆ ให้หัวชาร์จมาถึง หกสิบหก วัตต์เลยนะทุกคน พูดถึงในเรื่องของตัวกล้องนะคะ กล้องหลังเนี่ยก็ให้มาถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลเลย และกล้องหน้าอีก สิบหก ล้านพิกเซล เรียกได้ว่าเพียงพอจุใจมากๆเลยนะคะแต่ต้องขอบอกนิดนึงว่าเครื่องนี้เนี่ยเขายังรองรับเป็น สี่จี อยู่นะคะ ยังไม่ได้รองรับ ห้าจี นะ รวมถึงการโหลดแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยก็ยังต้องโหลดผ่านแอป Gallery ของ Huawei อยู่นะ ยังไม่มี GMS มารองรับค่ะ แล้วเดี๋ยวในครั้งหน้านะ เราจะหยิบ smartphone รุ่นไหนตัวไหนมาแนะนำกันอีกเนี่ยก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งช่องสยามโฟนช่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ค่ะ วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย